มีพี่ท่านหลายท่านถามว่าจุ๊บพุงแอนนี่ได้ไหมวันนี้หม่ามีจะมาจุ๊บพุงให้ดูนะคะแอนนี่จะอนุญาตให้หม่ามีจุ๊บพุงไหม จุ๊บพุงได้ไหมเนาะจุ๊บพุงได้ไหมเนาะ อันนี้หม่ามีจะขออนุญาต จุ๊บพุงสาธิตให้ดูเนาะสาธิตวิธีการจุ๊บพุงสินะคะโอเค อันดับแรกนะคะ ลูบตูดก่อนค่ะลูบตูดก่อนค่ะ ลูบตูดนิดนึงนะคะ แล้วขั้นตอนต่อไปเราก็พลิกค่ะพลิกพุงขึ้นมานะคะโอเคค่ะ พลิกพุงถ้ามันอยู่ไกลก็ขยับมานิดนึงนะคะโอเคพลิกพุงขึ้นมานะคะโอเคค่ะ โอเค อ่า โอเค ต้องนอนเฉยๆนะคะพลิกพุงขึ้นมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ก่อนที่เราจะไปจุ๊บพุงนะคะ ปากน่าจุ๊บมากเลยค่ะ เนี่ยปากอันเนี้ยน่าจุ๊บมากเลยค่ะก็เดี๋ยวเราขออนุญาตจุ๊บปากให้ดูก่อนนะคะจุ๊บปากนะคะจุ๊บจุ๊บ อืม จุ๊บปากให้ดูนะคะอุ้ยอันนี้นะคะเราก็จะจุ๊บปาก อืมโอเคค่ะ แล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะจุ๊บหน้าอกนะคะ จุ๊บหน้าอกแล้วค่ะแล้วก็ขั้นตอนต่อไปเราจะจุ๊บตรงนี้นะคะ โอเคไหมคะ อืม จุ๊บตรง เริ่มใหม่เลยนะคะอันดับแรกเราจะจุ๊บ หมูก่อนนะคะแล้วก็จุ๊บปากง่ำๆนี่ค่ะโอเคนะคะโอเคนะคะ อืมชื่นใจชื่นใจที่สุดเลยค่ะ เดี๋ยวต้องสาธิตให้เขาดูนะลูกเนาะ หนูต้องเป็นนางแบบที่แบบเรียบร้อย จะต้องไม่ตีแม่ออกสื่อเข้าใจไหมโอเคแล้วก็ อืมอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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 ค่ะหันมาก่อนค่ะยังไม่เสร็จค่ะ ต้องเป็นนางแบบที่ดีนะคะต้องเป็นนางแบบที่ดีนะคะแล้วก็เราก็ต้อง อืมแล้วเราก็จะจุ๊บตรงนี้นะคะจุ๊บหน้าอกค่ะอืม อืมจุ๊บตรงนี้ด้วยค่ะจุ๊บตรงนี้ด้วยค่ะ อืม แล้วก็จะมาจุ๊บตรง อุ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนางแบบอย่าอารมณ์รุนแรงค่ะ อย่าอารมณ์รุนแรง มามีบอกว่าอย่าทำแม่ออกสื่อเดี๋ยวเขารู้ เข้าใจไหม อย่าทำมามีออกสื่อเดี๋ยวเขารู้โอเคอันดับต่อไปก็จุ๊บตรงนี้นะคะระหว่างเข็มขัดเนี่ยค่ะเข็มขัดเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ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 จุ๊บตรงนี้นะคะ อุ้ยอุ้ยเหมือนจะโดนถีบเลยค่ะเมื่อกี้เหมือนมันมีอะไรลอยๆมาโดนหน้าหมามีเลยค่ะ เหมือนจะโดนถีบยังไงไม่รู้ค่ะโอเคแล้วก็จุ๊บใหม่นะคะ บอกว่าอย่าตีหมามีออกสื่อไง หัวยุ่งหมดแล้วเนี่ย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  ก็ไม่ให้ตีกันออกสื่ออ่ะ เข้าใจไหมอ่ะ ทีเนี้ยเขาก็รู้หมดเลยสิ เนี่ย ทีเนี้ยเขาก็รู้หมดเลยสิ <laughs> เนี่ย เดี๋ยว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 ทีเนี้ยเขาก็รู้หมดเลยสิ ว่าทำอะไรหมีอ่ะหืม ใจเปล่า ต้องเป็นนางแบบที่ดี นิ่งๆ เงียบๆ เข้าใจไหม แบบนี้ไม่ไหว แบบนี้ไม่ไหว เอาใหม่สิ เอาใหม่สิ ขอจุ๊บหน่อยเอาใหม่ เอาใหม่ อย่าเก่งสิลูก อย่าเก่ง อย่าเก่ง แป๊บนึง ขอนิดนึง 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 อุ้ย อู้น่ากลัว น่ากลัว จุ๊บไหม จะรอดไหมอ่ะ มิมิจะรอดไหมอืมอืม อืม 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 อุ้ย อุ้ย พอดีกว่านะคะ วันนี้พอแล้วค่ะ นางแบบอารมณ์ไม่ค่อยดีนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นหมามีจะโดนถีบหลายรอบค่ะ ไม่ไหวค่ะ หัวกระเชิงหมดแล้วค่ะ มาขอจุ๊บใหม่ อืม อืม <laughs> พอค่ะ